ไป12 บาทจงหัวไปเบาๆนะทุกคน มาดิมาดิ24 บาทไป สวย ต่อเลยต่อเลยต่อเลย สวยดีสวยดี ไปอีก7ครั้งไปยังไง ยังไง เอ้าเคดอกนี้อุ้ยแตกพันเคดอกนี้แตกพันเลยทุกคน เอ้ามาอีก80 บาท โอ้โหตัง1,600พุ่งไปอีก288โอ้โห big win ไปอีกทุกคน <laughs> อยากจะเข้าก็เข้านะซุปเปอร์ไปอีกทุกคน super mega win ไปมา
คลิปนี้มีโค้ดมาแจกฟรีนะทุกคนแจกจริงแจกฟรีนะผมจะแปะโค้ดไว้ตามณช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ให้ทุกคนเพียงแค่ดูคลิปนี้จนจบนะทุกคนนะจะแจกฟรี30 บาทนะทุกคนนะกี่โค้ดไม่รู้ไปดูเอาเองนะทุกคนนะ ส่วนใครอยากได้เยอะมากกว่านี้ให้ไปสมัคร Telegram ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะทุกคน100 บาทนะทุกคนนะฝากไว้ด้วยนะทุกคน
กราบสวัสดีทุกคน สำหรับวันนี้อยู่กับเฮียหมูจากเฮียหมูสล็อตเช่นเคยนะทุกคน ก่อนอื่นเลยทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮียหมูจะลงให้ทุกคนรับชมในทุกๆวัน มาดูกันเลยวันนี้เราอยู่กับทุน25 บาททุกคนเดี๋ยวเราใส่ไปก่อนนะทุกคนเบาๆใบแรกนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยนะทุกคน มาดูกันจะยังไงนะวันนี้นะ ขอฝากนิดนึงนะกลุ่ม Telegram หรือว่ากลุ่ม LINE นะทุกคนนะถ้าเป็นกลุ่ม Telegram นะทุกคน สามารถแอดเข้ามาทำกิจกรรมได้นะเป็นกลุ่มกิจกรรมนะกลุ่ม LINE นะ ไว้รุ่นรับเครดิตฟรี30 บาทถึง100 บาทนะทุกคน ดีเลยใช่ไหมล่ะส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะทุกคนเป็นกลุ่ม LINE นะทุกคนเพียงแอดไลน์มาที่เฮียหมูชวนปั่นทุกคนรุ่นรับเครดิตฟรี50 บาทเช่นเดียวกันมีกิจกรรมให้ทำเช่นเดียวกันทุกคน ฝากไว้ด้วยทุกคนสำหรับ2กลุ่มนี้นะกลุ่มกิจกรรมทุกคน มาลุ้นกันต่อเลยไปพร้อมๆกันกับผมเลยทุกคน ตอนนี้ยังเบาอยู่ทุกคนจากทุน25 บาทตอนนี้ลดเหลือ12 บาท11 บาท ดอกนี้4 บาทไปเบาๆไปยังได้อยู่สวยๆอยู่ มาดูกันซิว่าวันเนี้ยเราจะแตกกันสักเท่าไหร่ทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมเช่นเคยทุกคนนะ มาดูกันเลยมาดูกันเลยจะยังไงนะวันนี้นะ มาต้องเข้าแล้วแหละ เบาๆไปเบาๆไป ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเข้าเท่าไหร่นะทุกคนยังแบบว่าเบามากอยู่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปดูกันเรื่อยๆนะเรื่อยๆว่ามันจะเข้าสักเท่าไหร่กันวันนี้มันต้องเข้าแล้วแหละทุกคนวันนี้ดวงมันต้องมานะทุกคน จะยังไงนะวันนี้นะมาดีมาดีต่อเลยต่อเลยทุกคนต่อเลยเว้ยวันนี้ต้องเข้าแหละทุกคน เอาทำไมตังค์มันร่อยหรออย่างนี้ทุกคน จะได้เพิ่มหรือเปล่าทุกคนผมจะเกลือหรือเปล่านะวันนี้นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน เราต้องไม่เกลือสิทุกคนวันนี้เราต้องได้ทุกคนนะ เราอยู่กับทุนน้อยๆนะทุกคนเราจะต่อยหนักๆหรือเปล่านะวันนี้ทุกคน ตอนนี้ scatter เริ่มโผล่มาให้เห็นทุกคนแต่ว่ายังไม่เข้านะทุกคนนะ ยังไงยังไง ตอนนี้ตังเราเริ่มร่อยหรอทุกคนเหลือ2 บาทได้ยังไงทุกคนโอ้โหเหลือ1 บาทแล้วเอ้าได้พอได้ต่ออยู่นะทุกคน จะเกลือหรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคน เอา ขอให้ไม่เกลือต้องเข้าแหละ สวยไม่เกลือนะทุกคนนะเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยกับ free spin 10 ครั้งทุกคน free spin ช่วยชีวิตแท้ๆทุกคนเกือบจะเกลือแล้วเมื่อกี้นะทุกคน เกือบไปแล้วนะทุกคนนะ มาดูกันว่าจะแตกกันสักเท่าไหร่รอบนี้ มาดูเลยมาดูเลยจะยังไงนะทุกคน มาดิมาดิโอเคดอกนี้2 บาทไปเบาๆยังไงต่อยังไงต่ออีก6 ครั้งทุกคน มาดิมาดิต้องเข้าเลยเข้าได้พอต่อยอดเลยนะทุกคนนะ2 บาทไปกี่บาทก็เอานะตอนนี้นะขอแบบได้เพียงต่อยอดอยู่10 บาทไปสวยได้อยู่ได้อยู่ มาต่อเลยอีก4 ครั้งนะอีก4 ครั้งจะยังไง มาดิมาดิมาดิจะยังไงจะยังไง ต้องเข้าเลยต้องเข้าเลยโอเคดอกนี้10 บาทสวย ได้พอหายใจเพิ่มต่อชีวิตไปอีกนะทุกคน <laughs> เมื่อกี้แบบเกือบจะเกลือทุกคนอ้าว scatter เข้าอีกแล้วทุกคนได้ไหมได้ไหมเอ้ยอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งมาหน่อยมาหน่อย โอ้ยไม่เป็นไร14 บาทก็ยังโอเคเอ้ายังได้ลุ้นนะทุกคนจะตกไหมจะตกไหมตกมา ไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไร ยังพอได้ต่อชีวิตนะสวยสรุปกันเลยรอบนี้เท่าไหร่39 บาททุกคนโอเคได้พอต่อชีวิตนะเกือบจะเกลือแล้วไม่ล่ะทุกคน42 บาทแล้วตอนนี้ทุนเรานะทุกคนนะยังอยู่กับไม้แรกเหมือนเดิมทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเลยทุกคน มา จะยังไงนะทุกคน โอเคดอกนี้2ไป2 บาทไป อีกหนึ่งอย่างทุกคนผมแปะหรือฝังโค้ดไว้ในคลิปเหมือนเดิมทุกคน ตาดีได้ตาร้ายเสียนะไปลุ้นกันเองนะทุกคนกี่โค้ดไม่รู้ให้ไปดูเอาเองทุกคน มาดูกันมาดูกันจะยังไง มาดิมาดิ ต้องเข้าแล้วแหละวันนี้ต้องเข้าแหละ อ้าวเจดอกนี้1 บาทไป มาอีกต่ออีกดอกนี้ไป1 บาทอีก ยังอยู่กับไม้แรกเหมือนเดิมทุกคน ยังไม่ได้เพิ่มไม้นะทุกคนนะยังไม่โลภนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกคนมา2 บาทเบาๆ เพราะว่าขนาดไม้แรกเกมเมื่อสักครู่ตามเมื่อกี้ทุกคนยังเกือบจะเกลือนะทุกคนโหเกือบซะแล้วทุกคน ดีนะ scatter ต้นเกมช่วยชีวิตไว้นะทุกคนนะ ไม่งั้นเกลือแน่ๆทุกคน <laughs> อีกแค่1 บาทเท่านั้นนะเมื่อสักครู่อาจจะตกหรือเปล่ารอบนี้ได้ไหม scatter อีกหนึ่ง ไม่ได้นะแต่ K แตกแทนนะทุกคนยังสวยเอ้ยยังพอมีลุ้นเว้ยทุกคนดูกันต่อเลยยังพอมีลุ้นเว้ยยังไงอ้าวเข้าจนได้ทุกคนอ้าวแตกสวยไปอีก ลุ้นกันต่อทุกคนมาเข้าอีกไหมเข้าอีกไหม ไป10 ครั้งกับ free spin รอบนี้ทุกคนจะแตกกันสักเท่าไหร่ทุกคน ต้นเกมอ่ะขอให้ free spin แม่งช่วยชีวิตหน่อยเว้ยจะได้ไม่เกลือทุกคนนะ มาอีก9 ครั้งเดี๋ยวเราไปรุ้นกันเลยทุกคน มาดิมาดิ เข้าแบบสวยๆปังๆอะไรเงี้ยทุกคนมาต้องเข้าเลยมาเลย2 บาทไปเบาๆ อีก6 ครั้งทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ผมเช่นเดิมทุกคน โห <laughs> คือเปิดฉากตาแรกมามันก็เสียวแล้วอ่ะมันเกลือบเกลือทุกคน สวยดิ26 บาทดอกนี้ยังไงไปอีก6 บาทเบาๆต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ big win ไปดิทุกคน สวย mega win ไปอีก4
Surprise, motherfucker.
ครั้งทุกคนป้าจะยังไง ตังเกือบจะ100 บาทแล้วทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเช่นเดิมทุกคน อย่าไปรีบร้อนทุกคนเราอยู่กับทุนน้อยนะวันนี้นะ ต้องใจเย็นๆ3 บาทไป สรุปกันเลยรอบนี้แตกกันไปเท่าไหร่ทุกคน41 บาทโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อกับรอบใหม่เลยทุกคน จะยังไงมาต่อกันเลย จะยังไงนะขออนุญาตทบทวนสักนิดแล้วคอยหมุนนะ มาเมื่อกี้คิดช้าไปหน่อยนะ แบบ มันเกือบเกลือทุกคนตกใจกับรอบแรกเกือบเกลือนะตอนแรกนะทุกคน เพิ่มไปไม้5 บาทเลยนะทุกคนนะ มาเลยต่อกันเลย ตังตอนนี้73 บาททุกคนเอ้าสวย9 บาทไปเบาๆ มาอีกเคดอกนี้12 บาทสวย มาดิมาดิต่อเลย ต่อเลยต่อเลยจะยังไง จะยังอ้าวสวย20 บาทไปเบาๆ100 บาทแล้วตอนนี้แตกไปอีก10 บาท ได้อยู่เว้ย อ้าวมาอีกมาอีก10 บาทเริ่มแตกเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้เริ่มแตกเรื่อยๆแล้ว อย่าเป็นเหมือนเกมแรกก็พอนะเสียวเหลือเกินนะทุกคนเกือบนะเกือบจะเกลือนะทุกคน แม่งดีนะ free spin ช่วยชีวิตไว้นะทุกคน ไม่งั้นเรียบร้อยนะมาจนได้ทุกคนเข้าอีกแล้วอีกหนึ่งตัวทุกคนอีกหนึ่งตัวสวย จะได้12 ครั้งหรือเปล่าทุกคนดู ไม่ได้นะทุกคนไปลุ้นกันกับ free spin 10 ครั้งไปเลย จะได้อยู่ไหมมันยังแตกอยู่นะ10 ครั้งเหมือนเดิมไป มา ดูกันซิว่ารอบนี้นะจะแตกกันสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ มาดูกันเลยทุกคน
Surprise, motherfucker.
เอาดอกนี้เจเรียงสวย9 บาทไป มาอีกมาอีกยังไง ยังไง มาอีก6อีก6ไปอีกยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ อย่าไปท้อกันทุกคนอย่าไปท้อ ปล่อยให้ลิงมันถือไปให้ลูกท้อ ไม่ใช่นะสวยเมื่อกี้36 บาทมา22 บาทอีกทุกคนเอาเรื่องอยู่อีก4 ครั้ง ตังค์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเกือบ200 บาทแล้วทุกคนไปลุ้นกันต่อทุกคนเอ้าฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าเอาดิเอาสวยดิสวยดิสวยดิเอาอีกหนึ่งอีกหนึ่งได้ไหมอีกหนึ่งได้ไหมอ๋อได้เพิ่มอีก10 ครั้งทุกคน มาดิมาดิฟรีในฟรีนะทุกคน สวยดีสวยดีแบบนี้ ไม่เป็นเหมือนเกมแรกก็พอนะทุกคนนะไปอีก10 ครั้ง ยังไง มาดีมาดีต้องเข้าแล้วเกมเนี่ยรอบนี้ขอแบบจัดหนักจัดเต็มได้ไหม ต้องเข้าให้ผมแล้วแหละทุกคน มาเลยมาเลยจะยังไงนะ อีก5ครั้งนะไปลุ้นกัน มายังไงยังไง อ้าวสวย18 บาทไปเบาๆนะทุกคน ไปต่อกันเลยอีก3อีก3ทุกคนอีก3ครั้ง มาลุ้นกันกับรอบนี้จะแตกกันสักเท่าไหร่ทุกคน ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละยังไง ยังไง สรุปไปรอบนี้เท่าไหร่92 บาทโอเคก็ยังโอเคอยู่ ไม่เป็นไรไม่ขี้เหร่นะ ทุนตอนนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา200แล้วทุกคนนะเพิ่มไม้ไปเลยไม้10 บาทนะทุกคนไปหมุนกันเลยทุกคน จะยังไงนะ มาดิมาดิ scatter โผล่อีกแล้วแต่ยังไม่เข้าทุกคน มันต้องแบบนี้ดีโผล่มาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ไป แต่ว่าไม้10 บาทยังเบาอยู่ทุกคนเอาดอกนี้88 บาทไปคิดว่าแต่จะเบานะ จะเบาก็ไม่เบานะเข้าให้เรานะ สวย มาต่อเลยดอกนี้1 บาทเบาๆไป ยังไงดอกนี้มาอีก4 บาทยังเบาอยู่ มาหมุนต่อหมุนต่อ อย่าไปย่อท้อเว้ยเรามานักสู้อยู่แล้วทุกคน ไปลุยกัน จะยังไงนะ มาดิมาดิ ต้องเข้าแล้วแหละต้องเข้าแล้วอ้าวสวยดี50 บาทดอกนี้โหแตกสวยมากนะเมื่อกี้นะแสงแบบบุ๊บวับเมื่อกี้เข้าหน้า <laughs> มาดิ ต้องเข้าเหมือนเดิมต้องเข้าเหมือนเดิมทุกคน เป็นกำลังใจผมเช่นเคยทุกคน ต่อกันเลย ผมฝากอีกเหมือนที่พูดไปเมื่อต้นคลิปทุกคน กลุ่มกิจกรรมนะ2กลุ่มนะกลุ่มไลน์กับกลุ่มเทเลแกรมนะผมจะปักหมุดไว้ให้เลยข้างใต้คลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายลุ้นรับเครดิตฟรีนะทุกคน 60 บาทสวย แจกฟรีแจกจริงทุกคนเอา อย่าลืมเข้าไปกลุ่มกิจกรรมข้างใต้คลิปนี้ทุกคนอ้าวเข้าจนได้นะ free spin นะทุกคน scatter นะเข้าอีกแล้วทุกคนจะได้12ครั้งไหมเอาโค้ดขึ้นด้วยทุกคนอ้าว12ครั้งโอ้สวยแบบนี้สวยเลยไปลุ้นกัน12ครั้งทุกคน ถ้าเป็นกลุ่ม Telegram นะผมยังพูดไม่จบนะ ลุ้นรับเครดิตฟรีนะ30 บาทถึง100 บาททุกคน ส่วนในกลุ่มไลน์นะเพียงมา add มาที่เฮียหมูชวนปั่นทุกคน จะมีแอดมินคอยตอบนะทุกคนทำกิจกรรมเหมือนเดิมเช่นเคยลุ้นรับเครดิตฟรี50 บาททุกคนฝากไว้ด้วยจะปักหมุดไว้ให้เลยข้างใต้ลิงก์นี้เลยข้างใต้คลิปนี้เลยทุกคนไม่ใช่ลิงก์นะคลิปนี้52 บาทไปทุกคนเมื่อสักครู่นะ อีก8ครั้งทุกคนไปดูกัน
Surprise, motherfucker.
มาดิ ร่วมสนุกนะแตกง่ายแตกจริงนะจากค่าย M Auto Slot นะทุกคน ฝากไว้ด้วยทุกคน เกือบจะเข้าแล้วทุกคนนะเข้าไหมจะเข้าไหมอีกหนึ่งตัวเข้าไหม ไม่ตกทุกคนไม่เป็นไร ได้ลุ้นกันต่อนะอีก5ครั้งนะเกือบได้ฟรีในฟรีบ่อยมากนะทุกคนเมื่อสักครู่นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อทุกคนจะยังไงนะ มาดอกนี้60บาทไปสวย เอาเจดอกนี้มา14บาทไปอีกมาอีกดอกนี้160บาทไป คูณ18ไปแล้วเคดอกนี้72บาทไปอีก2ครั้งมายังไง big win ไปก่อนทุกคน306บาทไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีก2ครั้งทุกคนจะหมดแล้วนะ มาเอาสวย100บาทเอาสวย สวยดิสวยดิแบบนี้คูณ22ไป มาอีกหนึ่งยังไง ทิ้งถั่วรอบนี้ไปเลย แตกไป516บาทโอเคสวยอยู่ มาต่อกันเลยทุกคนเพิ่มไม้ไปเลยทุกคน ไปเลยไปสักไม้20บาททุกคนอย่าไปรีรอมาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะแตกพันกันไหมทุกคน เพราะว่าตอนนี้เราจะได้ถึง 1,000 ตังเราจะแตกถึง 1,000 แล้วนะทุกคนใกล้แล้วอีกนิดเดียว เป้าหมายอยู่แค่เอื้อมนะทุกคน มาดิต่อเลย ยังไงยังไงอ้าว24บาทไปเบาๆมาอีกกับไม้20บาทนะทุกคนตอนนี้ scatter โผล่มาอีกแล้วอีกหนึ่งตัวทุกคนอีกหนึ่งตัวเท่านั้นเข้าหรือเปล่าอีกหนึ่งตัวเท่านั้นมาต้องโผล่มาแล้วแหละยังไงมาเปล่ามาเปล่าไม่มาทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อทุกคนยังพอมีโอกาสอยู่นะอยู่กับไม้20นะตอนนี้นะทุกคน จะยังไงยังไงยังไม่แตกเท่าไหร่นะกับไม้นี่นะมาดูกันสิจะแตกกันไหม นานแล้วนะนานแล้วนะไม่เข้านานแล้วนะเอ้าดอกนี้มา36บาทไปมาอีกมาอีก โอ้โห จนได้นะจนได้นะ scatter นะ สวยดีแบบนี้สวยดีไป10ครั้งลุ้นกัน มาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะแตะพันหรือเปล่าทุกคนมันต้องแตะพันแล้วแหละทุกคน ตังมาขนาดนี้แล้วอ่ะทุกคน ไป12บาทจกหัวไปเบาๆนะทุกคน มาดิมาดิ24บาทไปสวย ต่อเลยต่อเลยต่อเลย สวยดีสวยดี ไปอีก7ครั้งไปยังไง ยังไงเอ้าเคดอกนี้อุ้ยแตกพันเคดอกนี้แตกพันเลยทุกคนเอ้ามาอีก80บาท โอ้โหตัง1,600พุ่งไปอีก288โอ้โห big win ไปอีกทุกคน <laughs> อยากจะเข้าก็เข้านะซุปเปอร์ไปอีกทุกคน super mega win ไปมาอีก6ครั้งนะทุกคน ยังได้ลุ้นยาวๆนะทุกคนจะ2,000แล้วตอนนี้ทุกคนดูดี56ไปดี สวยอีก4อีก3ยังไง มาดิมาดิ มาดิต้องเข้าให้ผมแล้วแหละทิ้งทวนหน่อยโอเคดอกนี้288บาทสวยเลยแบบนี้สวยเลยมาต่อกันเลยอีกหนึ่งทิ้งทวนไหม ไป72บาทสวย สรุปยอดกันเลยทุกคนแตกเท่าไหร่ 1,868 บาทสวยให้มันได้อย่างนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนไม่โลภแล้วนะทุกคน สำหรับวันนี้เฮียหมูขอลาไปก่อนสวัสดีครับ